สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าไข่ไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยา กับนางจ่อยนะครับ นางจ่อยก็มีเลข พ่อบาทกับเลขน้องแท่น เลขน้องแท่นสามตัวหางเดียว ให้มาแล้วงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกเจ็ดนะครับ เลขพ่อบ้านปฏิปไตยเลขน้องแท่นปฏิให้มาตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอม้วนทั้งหมดกับนนทยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ เอฟ ซี และตามผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
จะพาไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะ น้าจอยบ่ฝันมิตรเลขพ่อบ้านนะคะ เลขพ่อบ้านน้าจอยให้มาสองคู่นะคะ น้องแท่นน้องเป้นให้เลขสามตัวหางเดียวนะคะ ที่เพิ่นไปซื้อสารกับปูขาวนะคะ ได้สามตัวมาหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ไปแล้วอู้กินสมไหมอาจารย์แท่นสวัสดี เอฟ ซีหน่อย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็วๆอู้ สมเต็มปากอยู่พี่น้อง ตั้งกล่องมาท่านนะกล่องหนึ่งมาท่านได้ไปแล้ว นี่จบกล้องแล้วอาจารย์แทน อาจารย์แทนครับ แทนให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อมันเหลืองวดเดียวงวดสุดท้ายแล้ว แทน เห็นยังเอาเรียนรถ งวดนี้ฟันมาหน่ะจอย แม่น้องระดาไป ไปกลับมาแล้ว ฮะมามาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อ เหลืองวดเดียวหนึ่งเด้ ย่านหยังลูกย่านหยัง
อันเพิ่นเห็นแมงเข้ามาน้อย
ยี่ใส่
อันนี้ยืน
อืมย่านเลื่อนแลนขึ้นมา งวดนี้น่าจอยฝันบ่ งวดสุดท้ายแล้วได้ปีเนี่ยเพราะว่าปกติจะออกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกแล้วก็วันที่สามสิบบัดนี้ปีนี้เลยบ่ออก
ปีนี้เลยไปออกปีหน้า
ไปออกวันที่สองวันที่สามสิบบ่ออก
แม่น
ฝันดีบ่
อัน
พ่อบ้านฝันบ่
แล้วว่าเราอัน แล้วว่าเรามักเลขอัน อัน หาสองหาหนึ่งไปจั่งซั้นล่ะแล้วว่า
พ่อบ้าน
แม่น
อืมห้าสองห้าหนึ่ง ห้าสองห้าหนึ่งเลขพ่อบ้าน
แม่น
แล้วน้าจอยฝันบ่
บ่ได้ฝันเลยอ่ะ
แล้วน้องแท่นบอกเลขบ่
อันแท่นั้นแท่นเขาไปจับอันนั่นตั้งแต่เช้าๆพุ่น
มื้อนี้บอกมื้อวันพระนี่บ่
แม่นค่ะ
เขาค่อยไปเด้อเด้อค่อยไปช่วงก่อนเก้าโมงจะไปจักโมง
โอ้แบบต้องหกโมงพุ่นเนาะ
ว่าอ๋อพ่อบ้าน
<laughs>
แต่ว่าหน้านี้ดีจักหน่อยเนาะบ่มียุงเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าฝนยุงบ่มีจักโต
อันได้เลข เลข เลขเก้า ได้ห้าได้สาม
เก้าห้าสามเพิ่นจับสามโตเลยบ่
แม่น แม่นค่ะ
จับทีละโตนบ่
แม่นค่ะ
อืมเก้า ห้าสาม คือเลขผู้ใดวะ เก้าห้าสาม แล้วสองโตเพิ่นบ่ได้จับมันบ่
บ่ค่ะ
แล้วเพิ่นเว้าหยังบ่น่ะจอย
ได้ว่าอัน โอ้อยากกินน้ำแดงเด้มื้อนี้
อืมเพราะว่าบ่มีคนไปไหว้เนาะ
แม่น
แต่เช้า
แล้วอันบัดนี้เราเลยอันโอ้อยากกินน้ำแดงเออมื้อนี้มีแต่น้ำโค้กกินน้ำโค้กไปก่อน
ๆเลยกินน้ำโคก
อันกินน้ำโค้กอยู่อันซื้อไปกินน้ำโค้กไปก่อนมื้อนี้
อืม จับสามตัวเราก็บ่เว้าหยังเลย
บ่
มีแต่ถามกินน้ำแดง
แม่น
น้องแท่น น้องแท่น เด็กน้องแท่นเก้าห้าสาม ให้ เอฟ ซี ถือเลขสามตัวจังหวัดได้เด้ออาจารย์ ให้ถือสามตัวตรงๆจังหวัดได้เด้ออย่างงวดสุดท้ายของปีแล้วอาจารย์แท่น ให้ของขวัญปีใหม่นะเด้อ
ครับ
เก้าห้าสาม อาเลขพ่อบ้านนะห้าสองห้าหนึ่งเลขน้องแท่นห้าสามเก้าห้าสามถ้าตัดนี่จะเป็นเก้าห้า เก้าสามแล้วก็ห้าสาม
ค่ะ
ต้นโตนะจอยนะจอยมากตัวใด
มัก เก้าห้า
มากเก้าหา นี่คือมันบ่เสมอมันสิล่มอยู่เลยนะกล่อง คุณรู้บ้าน นี่ตะเลขพ่อบ้านกับเลขลูกชายเจ้าเนาะ
แม่นค่ะ
น้องแท่นน้องแท่นสามตัวหางเดียว ให้ชี้โชคดีนำเด้อจาน บอกค่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อให้
บอกทั้งไทยทั้งลาวนะ
ครับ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 
บ่บ่ได้ไปหาปู่พญานาคเลยแมันบ่น่ะจอย
บ่ค่ะบ่น่าได้เข้าไปอยู่
บ่บ่ผ่านไปเพิ่นก็บ่เว้าหยังแมันบ่
บ่ค่ะบ่เว้าหยัง
บางครั้งถ้า บางครั้งก็ไปหาปู่พญานาคเนาะบางครั้งก็ไปหาปู่ขาวแต่อันนี้เพิ่นเขาไปหาปู่ขาวเลยผ่านผ่านปู่พญานาคเลย
แม่น
เพิ่นเอิ้นแม่โกงโกงโกงมาเล่น <laughs> เพิ่นเอิ้นยาเพิ่นเอิ้นเสี่ยว อ้าวพี่น้องสรุปในคลิปนี้มีเลขพ่อบ้านนะจอยเลขพ่อบ้านเพิ่นว่างวดนี้มี หาหนึ่งหาสองนะคะแต่ว่าเลขน้องแท่นสามตัวหางเดียวเก้าห้าสามนะคะนนทิยาตัดให้เก้าห้าเก้าสามห้าสามนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เก้าห้าสามถ้าถ้าเขียนกราฟมันจะเป็นสามห้าเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
นะคะพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ๋อย่ายเอาไห้น้องเอาไห้น้องแท่นว้าวดอก สรุปเลขพ่อบ้านเพิ่นจะมีสองคู่หาสองหาหนึ่งหาหนึ่งหาสองมีซ้ำนี่เลขน้องแท่นสามตัวหางเดียว เก้าห้าสามตัดให้เก้าห้า เก้าสามห้าสาม เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ จาน ไม่ค่อยเว้าเนาะ
เอามาให้แม่
อันน้องอันน้องน้องกุมารมาบอกเลขบ่น้องง่ายมาจอย
ไอ้
อายเด้เนาะบ่มาเข้าฝันเลยแม่นบ่
บ่
คนตายบอกเลขบ่ถือก็บ่มาเลยเด้เนาะ
อืม
มิดซีรี ท่านที่ดีบอกถือเนาะสิได้ทำบุญให้เนาะบอกว่าถือคือว่าล่ะเนาะเพิ่นก็บ่จักเลขเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิบอกไปตามเพิ่นนั่นล่ะ มีเขามีรถบ่ว่าผีว่าคนเนาะ
สัมผัสเพิ่นแหม่งวดว่าหันเพิ่นสุยดิ
ไผ
เพิ่นได้เลขสิบห้ามันออกสิบหกแล้ว
ไผเนี่ย สัมภาษณ์น้องแท่นบ่แล้วอยู่น้องหัวใจหกนาทีนึง เลขอันแม่แม่รักกับ อันงวดที่ผ่านมานี่เขาเจ้าจุดมือสุดท้ายได้บ่น่ะจอย
ได้อยู่ค่ะ
ถือบ่
เขาเจ้าอันได้มือสุดท้ายได้อยู่
ได้ตัวใด
ได้หกหนึ่ง
เลข แน่เจ้าคือว่าเจ้าสิไปบอกข่อยเจ้าคือบ่ไป
เอาเขาเจ้าจุดอันเขาเจ้าจุดอันมือเลขสิออกนี่มือเศร้าแหม เขาเจ้ามาวัดแหม
จุดมือเลขออกเลย
แม่นเขาเจ้าก็โทรซื้อในเน็ตเลย
เลข บอก
แม่น
เจ้ารู้น้ำเพิ่นตอนใดก้อนเลขออกหรือว่า หรือว่าเลขออกแล้วจังรู้
โอ้ยตอนประมาณ กำลังสิสิบโมงนี่ล่ะไปวัดหาเขาเจ้า
แน่กระทันอยู่ด้วยล่ะ เจ้าคือบ่โทรบอกข่อยนะปล่อยแบบด่วนๆก็ได้ได้เนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้เขาเจ้ามามื้อนี้เขาเจ้าสิมาจุดธูปแท้ๆแล้วมื้อนี้เขาเจ้ามา
มื้อนี้เพิ่นจุดวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโค้งสุดท้ายข่อยสิมาตามนี่เด้อ
นะคะ
เจ้าคันเจ้ารู้แล้วเจ้าจดไว้ให้เด้อ
ค่ะ
เพราะว่าอันวัดนี้มันขลังมา <laughs> เพิ่นเอายามใดแม่นบ่แม่นบ่เข้ามันก็แต้มเดียวแม่นเนาะ
แม่
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของนางจ่อยนะครับ สำหรับผมถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจ่อยเลขน้องแท่นสามตัวหางเดียวให้มาแล้วงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกเจ็ดนะครับ กับเลขพ่อบ้าน เลขพ่อบ้านมันก็ได้ห้าสองห้าหนึ่งนะครับเลขน้องแท่นสามตัวหางเดียวเก้าห้าสามนะครับ ตัดเป็น สองตัวกับเก้าห้าเก้าสามห้าสามนะครับ เพื่อนก็เน้นที่ เก้าห้ากับเก้าห้าสามนะครับ ไปกับบนล้านนะครับ เป็นแนวทางซื้อตะกี้แบงของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ